เผยคลิปเดือดอีกคู่ นุ้ย เชิญยิ้มพุ่งเข้าต่อยจตุรงค์ ห้ามกันทั้งสตูดิโอ ทำเอาชาวเน็ตอึ้งไปทั้งแถบ หลังจากที่ได้เห็นคลิปที่ตลกและพิธีกรคนดัง จตุรงค์ มกจ๊ก โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเอง พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า มึงต่อยกูทำไมไอ้นุ้ยคลิปดังกล่าวเป็นคลิปที่ลุงรงกำลังยืนพูดคุยกับกล้องอยู่ แล้วนุ้ย เชิญยิ้มก็ปรี่เข้ามาต่อยทันที จนเพื่อนๆในกองถ่ายที่มีเจี๊ยบเชิญยิ้ม นิกกี้ณฉัตรรีบพยายามเข้าไปห้าม แต่กลับกลายเป็นว่าเพิ่มความชุลมุนเข้าไปอีก จนลุงรงต้องคลานออกมาซึ่งคลิปดังกล่าวถูกโยงว่าเป็นการเลียนแบบเรื่องราวคลิปนาทีที่นักร้องดังศรีสุวรรณจรรยา ถูกลุงคนหนึ่งปรี่เข้าชก และเตะกลางวงสัมภาษณ์ ขณะร้องให้สอบและเอาผิดโน้ตอุดม ในการแสดงทอล์กโชว์เดี่ยว สิบสาม จนติดแฮชแท็กศรีสุวรรณพุ่งขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว งานนี้ทำเอาแฟนๆที่ติดตามหลังได้เห็นคลิปต่างเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com